คดีที่จะตัดสินในวันนี้ผิดหรือไม่ ที่ป๋าเทพไม่เคยพูดคำว่ารักกับภรรยา
ในหนทางเดินของเรา จะไปได้ไกลเพียงไหน
สามสิบกว่าปีอะ
อาจจะเคยตั้งคำถามใจ
ถ้าเกิดว่าผมไม่รักเขาเนี่ย
ในวันที่เรามีกัน
แล้วผมจะมา ทำมาหากินให้หาหอกอะไรอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ฉันรู้แค่เพียงมีความเชื่อใจเท่านั้น
ผิดหรือไม่
เชื่อใจในทุกสิ่งอัน
ที่คุณนก ใช้แอปติดตามตัวคุณโหน่งตลอดเวลา
ที่เรา เราเป็น
ผมอัดรายการเสร็จปุ๊บเนี่ย
ความรักคือความไว้ใจ
ผมยังไม่ทัน ขึ้นรถสตาร์ทเครื่องยืนคุยกับคุณเท่งเถิดเทิง
นี่คือสิ่งที่ฉันเห็น
คุณหม่ำ โทรศัพท์เมียมาแล้วฮัลโหลอยู่ไหนไม่ต้องถามว่าอยู่ไหน
เชื่อในกันและกันและเป็น
คุณลืมวันเกิด
ที่เป็นมา
เขาใช่หรือไม่
ถูกต้องครับผม
กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำทุกอย่างเพื่อคนที่ตัวเองรัก
ไม่ต้องแสดงแสงเป็นคนดี
แล้วถูกลืม
ดีเกินกว่า
มันรู้สึกยังไงคะคุณอุ๋ย บางทีก็
ฉันรักเธอตลอดมา
ยิ้มทั้งน้ำตานะ ถ้าเขาจำได้แสดงว่าเขาอาจมันจะสะท้อนอีกหลายอย่าง
ในสิ่งที่เธอทำ
ว่าเขาใส่ใจเราเขารักเราพอเขา
เธอเชื่อใจฉันไหมในคำนั้น
ลืมตรงเนี้ยแล้วมันบ่อย
ในคำพูดฉันทุกคำ
มันเลยยิ่งรู้สึกว่า อุ๊ยหรือเราไม่สำคัญ
เธอเชื่อใจฉันไหมในสิ่งนั้น สิ่งที่ฉันทำมันเรื่อยมา
เชื่อลึกๆว่ากายภาพแบบผู้ชายเนี่ยมันเกิดมาเพื่อ
เธอเชื่อบ้างไหมว่าใจฉันมี ความหวังดีให้เธอทุกเวลา
ทำงาน แล้วก็เกิดมาเพื่อปกป้อง ก็ ยังจะรักแล้วก็ยังปกป้องเหมือนเดิมครับ
สิ่งที่ตัวฉันเองฟันฝ่า ก็เพื่อฝันที่มีร่วมกัน ผิดพลั้งยังไง แต่หากว่าเรามีความเข้าใจ รักยังอภัย ก็ด้วยเหตุผลของคำว่ารัก เมื่อมีความรักจริงใจ ไม่มีวันน้อยหรือว่ามาก รักก็คือรัก รักคือความเชื่อใจ
ถ้าหากว่าจะห้ามไม่ให้ซื้อแล้วก็สะสมจานชามเลยเนี่ย น้าสมยินดีจะปฏิบัติตามไหม
จานชามเราไม่ซื้อก็ได้ เวลาไปไหนพาเราไปบ้าง ขอแค่นี้ไม่ขออะไรมากนะ
เดี๋ยวจะให้มานานแล้วครับ มันมีคำว่าเดี๋ยวมาคั่นอยู่ครับ ต่อไปนี้ผมจะเอาคำว่าเดี๋ยว ออกไปแล้ว ผมจะให้เขาครับ
ผิดพลั้งยังไง แต่หากว่าเรามีความเข้าใจ รักยังอภัย ก็ด้วยเหตุผลของคำว่ารัก เมื่อมีความรักจริงใจ ไม่มีวันน้อยหรือว่ามาก รักก็คือรัก รักคือความเชื่อใจ